สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ
องค์เพชรภัทรนาคานาคราช อาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ คำถามคือในฐานะผู้ปฏิบัติธรรม วิธีการเผชิญกับความเจ็บปวดในกายสังขารก่อนสิ้น ที่ถูกต้องคืออย่างไร ผู้ถาม ขออนุญาตมีคำถามต่อเนื่องครับ ขณะรับรู้การสัมผัสทางกายก็จะเกิดความรู้สึกคืออ่อนแข็งร้อนเย็นเป็นต้น แต่เมื่อใดที่มีการกระทบรุนแรงเช่น โดนของแข็งของที่มีคมจนบอบช้ำ เกิดบาดแผลและรวมทั้งความเจ็บไข้ต่างๆ จากอารมณ์ความรู้สึกที่รับรู้การสัมผัสตามปกติก็จะมีความเจ็บปวดเพิ่มมา ซึ่งความเจ็บปวดที่ว่ามีผลอย่างมากกับจิตใจ ถึงแม้การบาดเจ็บหรือป่วยไข้ที่รุนแรงถึงขั้นจะต้องตาย ก็จะต้องเจ็บปวดก่อนตาย ความรู้สึกเจ็บปวดที่ว่านี้ อาจจะเป็นสภาวะการทำงานปกติของกายสังขาร แต่การรับรู้ความเจ็บปวดมีแตกต่างกัน เช่น บาดแผลเท่ากัน แต่มีความแตกต่างกัน แต่ละคนจะเจ็บไม่เท่ากัน หรือในขณะบางอารมณ์ หรือบางอย่าง เช่นฉีดยาชาก็จะเจ็บน้อย หรือตอนนั่งสมาธิ ก็เหมือนหยุดความเจ็บได้ แต่พอออกจากสมาธิก็จะเจ็บปวดเหมือนเดิม คำถามคือในฐานะผู้ปฏิบัติธรรม วิธีการเผชิญกับความเจ็บปวดที่ถูกต้องคืออย่างไร หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่สมาชิกโดยส่วนรวมด้วยนะครับ น้องไนซ์ตอบว่า หากผู้นั้นอยู่ในฐานะผู้ปฏิบัติธรรม เขาจะแยกได้ ว่าความเจ็บปวดในขณะนั้น เกิดจากกายสังขารที่ในขณะนั้น จิตและกายสังขารได้ผูกรวมกันไว้ เมื่อแยกได้ ท่านผู้นั้นจะรู้ถึงการวางจิตว่าควรจะวางอย่างไร ซึ่งหากเราบอกไปสำหรับผู้ที่ทำไปไม่ถึง ก็มิอาจทราบและเข้าใจในคำตอบ และการบรรเทาก็อยู่กับสภาวะจิตของจิตแต่ละดวง เอาละทีนี้เราจะพูดถึงสถานะจิตปุถุชนคนส่วนมากที่ทำได้ หากในสภาวะนั้นรู้ถึงความเจ็บปวดที่มีอาจทนได้ ซึ่งทำไปไม่ถึงสภาวะจิตตามที่เรากล่าวไว้ในด้านบน ให้ท่านพึงรวบรวมตามสภาวะจิต ที่ท่านพอจะทำได้อยู่ในขณะนั้น และอธิษฐานจิตว่าขอให้บุญบารมีที่ข้าพเจ้าได้ทำมาได้โปรดช่วยตัดเวทนาที่เกิดขึ้น ก่อนที่จะสิ้นแล้วซึ่งกายสังขารนี้ให้ข้าพเจ้าด้วยเทอญ การทำเช่นนี้ขึ้นอยู่กับการสั่งสมมาของแต่ละดวงจิต เราเรียกให้เข้าใจง่ายๆว่าอำนาจแห่งบุญบารมีช่วยตัดรอนวงเล็บ อธิบายให้ชัดเจนก็คือช่วยให้กายสังขารดับเร็วขึ้น เมื่อกายสังขารดับ จิตก็พ้นจากกายสังขารที่มีเวทนานั้นไป ความทุกข์จากการที่มีกายสังขารที่จิตผูกอยู่ก็จะดับลงได้ ในขณะช่วงเวลานั้นเช่นกัน ธรรมทานจากคุณพ่อนกวงเล็บ คุณพ่ออาจารย์น้องไนซ์ คุณพ่อน้องไนซ์ขออนุญาตตอบครับ ผู้ปฏิบัติธรรมเมื่อทำสมาธิไปถึงณจุดหนึ่ง บางท่านจะถูกบททดสอบด้วยแสง สีเสียง และภาพ แต่ละท่านที่แตกต่างกันออกไป เมื่อมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในสมาธิ ขอให้เราพิจารณารับรู้ และปล่อยวาง และให้กลับมาที่คำภาวนาอีกครั้ง กำหนดลมหายใจเข้าและออก ภาวนาพุทโธ เพราะหากสมาธิจิตพื้นฐาน ยังไม่แข็งแรง จิตยังไม่เป็นมัชฌิมาอุเบกขา เราจะถูกตัวหลงนำออกนอกแนวทางปฏิบัติได้ง่ายๆ ขอย้ำอีกครั้ง หากมีแสง สี ภาพ เสียง ที่เกิดขึ้นในขณะทำสมาธิ ให้ใช้จิต พิจารณารับรู้และปล่อยวางกลับมาที่คำภาวนาพุทโธ ก็ต่อเมื่อฐานสมาธิของเราแข็งแกร่งแล้ว เราจะได้คำตอบจากการพิจารณาโดยไม่พบกับตัวหลงครับ สาธุ นิรมิตเทวาจุติ จิตบริสุทธิ์ อาจารย์น้องไนซ์ตอบว่า จิตบริสุทธิ์นั้นมิได้ไปถึงได้ ผู้ที่จะทำได้นั้นจะต้องวางจิตอยู่เหนือเหตุทั้งปวง ซึ่งหมายถึงจะต้องผ่านสภาวะฌานและญาณ การเจริญปัญญาต้องถึงเหตุแห่งทุกข์ เพื่อเดินไปถึงกาละ และดับได้ในที่สุด ส่วนมากที่ทำกันได้นั้น เรียกว่าจิตเบื้องต้นที่เป็นประภัสสร ไม่ได้หมายถึงว่าจิตบริสุทธิ์ เป็นเพียงมีความผ่องใสเท่านั้น แต่เป็นจิตที่ผ่องใสอยู่ในภาวะแห่งอวิชชาที่ครองตัวอยู่เท่านั้น มิได้เป็นจิตที่ผ่องใสเพราะอำนาจแห่งความบริสุทธิ์ ฉะนั้น จิตดวงนี้จึงควรที่จะ ถือกำเนิดเกิดได้ ในกำเนิดและสถานที่ต่างๆและเป็นธรรมดา แต่ถ้าจิตได้เจริญปัญญา ด้วยอำนาจของสติ จนเกิดการซักฟอกจนมีปัญญา แม้ความที่ว่าจิตผ่องใสนั้น ซึ่งติดสมมุติของอวิชชาอกุศลจิต สถิตอยู่ก็ได้ถูกปัญญาพิจารณาจนรู้รอบไม่มีอันใดเหลือแล้ว จึงกลายเป็นจิตที่บริสุทธิ์ขึ้น เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว จึงจักไม่มีสถานะที่จะก่อกำเนิดให้เกิดอีกเช่นเคยเป็นมา จิตนี้เรียกว่าเป็นจิตที่บริสุทธิ์ได้จริงๆ เป็นจิตที่พ้นจากภาวะที่เคยเป็นมาหรือที่เราพูดเสมอว่าอยู่เหนือเหตุทั้งปวง พุทธคือพุทธะคำสอนขององค์พระสักยมุนีคงอยู่ มิเปลี่ยนแปลงปัญหาเกิดจากผู้คนยึดในตัวบุคคลมากกว่าคำสอนของพุทธองค์ เมื่อถึงยุคนี้ยุคที่ปัจจัยทางโลกส่งผลมากกว่าปัจจัยทางธรรม คือบททดสอบและคัดกรองผู้ปฏิบัติธรรมครั้งสำคัญ ในขณะที่ บททดสอบทำหน้าที่ผู้ที่มีจุดมุ่งมั่นเดินตามแนวทางของท่าน ก็จะได้เจอธรรมะและแนวทางที่ถูกต้อง โดยส่งผ่านผู้ที่ถูกเลือก เพื่อนำพาคนกลุ่มนี้ไปสู่ยุคพระศรีอริยะ นับจากนี้จะเกิดเส้นขนานที่ชัดเจนสำหรับผู้ที่มีกุศลจิตและอกุศลจิต นิรมิตเทวาจุติ องค์เพชรภัทรนาคานาคราชอาจารย์น้องไนซ์นิรมิตเทวาจุติ กฎแห่งกรรม ชีวิตหนูมีกรรมอะไร มีลูกคนแรกก็เสียชีวิตมีลูกคนที่สองก็มีโรคประจำตัวเป็นทาลัสซีเมีย ชาติหนึ่งภพหนึ่งเคยมีอดีตชาติเป็นผู้ชายมีอาชีพเป็นหัวหน้าคนต้อนวัว ต้อนควายไปขาย วงเล็บเห็นภาพแต่งตัวเหมือนคนอีสาน ภาพฉายต่อมาเป็นการพรากลูกวัวขึ้นเกวียนไปขาย ด้วยความสะเทือนกลัวและคิดถึงแม่ น้ำตาลูกวัวตัวนั้น ก็ไหลนองไปตลอดทางในขณะเดียวกันก็เห็นภาพกรรมซ้อนกรรมคือ ตัวลูกวัวเองก็มีกรรมของเขา และเป็นกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับการร่วมในขบวนการต่างสัตว์ไปฆ่าเช่นกัน เจาะลงไปอีกสำหรับกรรมที่ส่งผลต่อลูกคือมองเห็นภาพการนำเอาน้ำอะไรให้ใครกินแล้วเขาต้องแท้งทำให้เด็กไม่ได้เกิดด้วยฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้วทราบแล้วก็ขอให้หมั่นร่วมบุญไถ่ชีวิตวัวควายและนั่งสมาธิสวดมนต์แล้วอุทิศบุญให้แก่เขาอันนี้เหล่านี้คือที่พอกระทำได้ตามมโนสำนึกพึงมี นิรมิตเทวาจุติ